ตอนนี้อยู่ที่โซฟอเรสนะคะ สวยมากเลยอะดูดิ เยอะมาก อันนี้เพิ่งมาถึงนะ เดี๋ยวลองดูอีกเยอะ มีอีกเยอะ เดี๋ยวต้องเดินไปรอบๆก่อน แต่แค่ตรงทางเข้านี่ก็สวยแล้วอะดูสิ อ้ายฟินมาก นั่งรถไฟมา3ต่อเลยเนี่ย <laughs> เพื่องานนี้โดยเฉพาะ นี่สวยมาก สวยมากเลยอะ ฟิวดูดิเป็นซุ้มเลย ตรงนี้เราสวยมาก ดูดิโอ้โหสวรรค์มากเลย ชื่อเดี๋ยวจะไปนั่งโง่ๆอยู่ใต้ต้นซากุระนะเนี่ย ไม่หลับไม่นอน ฟินมาก